คุณผู้ฟังคะ เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าอำนาจที่ปราศจากการตรวจสอบ คือจุดเริ่มต้นของความหายนะไหมคะ แต่ถ้าความหายนะนั้นกำลังเกิดขึ้นในกองทัพที่มีแสนยานุภาพอันดับต้นๆของโลกอย่างจีน เรื่องนี้คงไม่ใช่แค่เรื่องภายในบ้านเขาแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับน้ำ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ มันไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนตำแหน่งธรรมดา แต่มันคือการล้างบางครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ข่าวลือเรื่องนายพลหายตัวไป ข่าวลือเรื่องจรวดมิสไซล์ที่เติมน้ำเปล่าแทนเชื้อเพลิง และที่พีคที่สุด คือข่าวลือเรื่องนาทีชีวิตของสีจิ้นผิง ที่ว่ากันว่ารอดมาได้แบบหวุดหวิด
วันนี้รายการเรื่องเล่ารอบโลกกับผมก่อนครับ
และน้ำค่ะ จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเบื้องหลังเกมอำนาจในจีน การกวาดล้างกองทัพครั้งมโหฬารและปริศนาที่ว่าท่านผู้นำรอดตายมาได้จริงหรือไม่ น้ำเริ่มต้นแบบนี้ดีกว่า ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นข่าวนายพลจีนหายหน้าหายตาไปเยอะมาก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ต้องบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์โดมิโนล้มเลยครับพี่น้ำ เริ่มต้นที่หน่วยงานที่สำคัญที่สุดหน่วยหนึ่งของจีน นั่นคือกองทัพจรวดหรือ Rocket Force
กองทัพจรวดเนี่ยคือหน่วยที่ดูแลนิวเคลียร์และมิสไซล์ทั้งหมดของจีนใช่ไหมก่อน
ถูกต้องครับ คือหัวใจสำคัญในการข่มขู่ไต้หวันและสหรัฐเลยทีเดียว แต่จู่ๆนายพลระดับสูงในหน่วยนี้ รวมถึงอดีตผู้บัญชาการ ถูกปลดและหายตัวไปพร้อมๆกันหลายคน และที่ช็อกโลกที่สุดคือการหายตัวไปของหลี่ซังฝู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คนนี้ที่เป็นข่าวใหญ่มาก ที่จู่ๆก็ไม่มาออกงานเกือบ2 เดือน แล้วมารู้อีกทีคือโดนปลดแล้ว
ใช่ครับ การปลดหลี่ซังฝูและนายพลอีก 9 คนออกจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อปลายปีที่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะคนพวกนี้คือคนที่สีจิ้นผิงเลือกมากับมือ
นี่แหละที่น่าสงสัย ท่านเลือกมาเองแล้วทำไมถึงเชือดทิ้งเอง หรือว่ามีการหักหลังเกิดขึ้น
ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองสหรัฐและนักวิเคราะห์หลายสำนัก ชี้เป้าไปที่คำเดียวครับพี่น้ำ คือทุจริต
พอพูดถึงเรื่องทุจริตในจีน ยุคสีจิ้นผิงนี่ปราบหนักมากไม่ใช่หรอ ทำไมยังมีอยู่อีก
ยิ่งปราบยิ่งเจอครับพี่น้ำ แต่เคสนี้มันตลกร้ายมากพี่น้ำ มีรายงานข่าวกรองระบุว่าสาเหตุที่สีจิ้นผิงโกรธจัดจนต้องล้างบาง เพราะไปเจอว่าขีปนาวุธบางลูกที่ควรจะบรรจุเชื้อเพลิงพร้อมรบ กลับถูกบรรจุด้วยน้ำเปล่า
ฮะ น้ำเปล่าเนี่ยนะกรเอาไปเติมจรวดเนี่ยนะ
<laughs> ฟังดูเหมือนเรื่องตลก แต่มันคือเรื่องจริงที่ถูกรายงานออกมาครับ หรือแม้แต่ฝาปิดไซโลเก็บขีปนาวุธในภาคตะวันตกของจีน ก็มีปัญหาเปิดปิดไม่ได้ หรือทำงานผิดพลาด เพราะงบประมาณถูกยักยอกไป
โอ้โห แบบนี้ถ้าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆ จรวดพวกนี้ก็คือเศษเหล็กราคาแพงดีๆ นี่เองนี่
นี่แหละครับพี่น้ำคือประเด็น สีจิ้นผิงวาดฝันว่ากองทัพจีนต้องทันสมัย พร้อมรบภายในปี 2027 เพื่อเตรียมเรื่องไต้หวัน แต่พอมาเจอไส้ในที่เน่าเฟะแบบนี้ มันเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่
มิหนาล่ะ ถึงต้องกวาดล้างกันขนาดนี้ แสดงว่าที่ผ่านมา ภาพลักษณ์เข้มแข็ง อาจจะเป็นแค่เสือกระดาษในบางจุดหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับพี่น้ำ แต่นอกจากการทุจริตแล้ว มันยังมีประเด็นที่ลึกกว่านั้น นั่นคือเรื่องความจงรักภักดี และนี่นำไปสู่หัวข้อที่คุณผู้ฟังรอคอย นาทีชีวิตของสีจิ้นผิง
เอาละก่อนมาถึงเรื่องนี้ที่บอกว่านาทีชีวิตสีจิ้นผิงรอดหวุดหวิด ข้อมูลนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
ต้องเรียนคุณผู้ฟังแบบนี้ครับ ข้อมูลนี้มี 2 มิติ มิติแรกคือภัยคุกคามทางการเมือง และมิติที่ 2 คือข่าวลือเรื่องการลอบสังหาร
เริ่มจากข่าวลือเรื่องการลอบสังหารก่อนดีกว่า ดูระทึกดี
มีกระแสข่าวลือหนาหูในโซเชียลมีเดียจีนและสื่อไต้หวันครับ ว่าในช่วงที่เกิดการล้างบางนี้ มีความพยายามก่อการกบฏเงียบ หรือการวางแผนลอบสังหารผู้นำโดยกลุ่มนายทหารที่ไม่พอใจ
จริงเหรอ ในยุคที่จีนมีกล้องวงจรปิดทุกมุมตึกเนี่ยนะ
ใช่ครับ ความเป็นไปได้ทางกายภาพอาจจะยาก แต่มีสื่อบางสำนักวิเคราะห์เชื่อมโยงไปถึงคำทำนายทุยเปถู ซึ่งเป็นคำทำนายโบราณของจีน
อ๋อ ที่เขาว่าแม่นมากๆใช่ไหม
ครับ ในคำทำนายบทหนึ่งมีภาพของคนถือธนู ซึ่งคำว่าธนูในภาษาจีน สื่อถึงกองทัพจรวดหรือ Rocket Force และมีการตีความว่าจะมีทหารจากหน่วยนี้แหละ ที่เป็นภัยคุกคามต่อจักรพรรดิหรือผู้นำ
ขนลุกเลยนะ แสดงว่าสีจิ้นผิงเองก็อาจจะเชื่อเรื่องโชคลาง หรืออย่างน้อยก็ระแวงคนกลุ่มนี้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ความว่ารอดหวุดหวิดในที่นี้อาจจะหมายถึง การที่หน่วยข่าวกรองของสีจิ้นผิง จับได้ก่อนที่แผนการจะเริ่มขึ้น หรือรู้ทันว่าคนกลุ่มนี้กำลังซ่องสุมกำลังกันอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือรอดตายเพราะชิงลงมือก่อน
ใช่ครับ The Preemptive Strike คือจัดการเชือดไก่ให้ลิงดู ล้างบางทุกคนที่เกี่ยวข้องก่อนที่คมหอกจะพุ่งมาถึงตัว เพราะถ้าปล่อยไว้ นาทีชีวิตของจริงอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
มันแสดงให้เห็นว่า แม้ภายนอกสีจิ้นผิงจะดูมีอำนาจล้นฟ้า แต่ในใจเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวงขั้นสุดเหมือนกันนะเนี่ย
ความหวาดระแวงนี่แหละครับพี่น้ำ คือต้นตอของเรื่องราวทั้งหมด การล้างบางครั้งนี้ส่งผลกระทบใหญ่2อย่าง กองทัพจีนจะชะงักงันไประยะหนึ่ง เพราะต้องจัดระบบใหม่หมด และความเชื่อมั่นของนานาชาติต่อกองทัพจีนลดลง
แล้วมันส่งผลต่อไทย หรือภูมิภาคเรายังไงบ้างอะกร
แน่นอนครับ เมื่อจีนต้องหันมาจัดการปัญหาภายใน โอกาสที่จะใช้กำลังทางทหารต่อไต้หวัน หรือในทะเลจีนใต้แบบผลีผลาม อาจจะลดลงในระยะสั้น เพราะรู้แล้วว่าอาวุธตัวเองอาจไม่พร้อม
ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆ ท่ามกลางข่าวร้ายนะ
แต่ระยะยาว สีจิ้นผิงจะได้กองทัพที่จงรักภักดีแบบถวายหัวขึ้นมาแทน ซึ่งนั่นอาจจะน่ากลัวกว่าเดิมก็ได้ครับ
วันนี้ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ ว่าเบื้องหลังกำแพงจีนที่ดูแข็งแกร่ง มันมีรอยร้าวซ่อนอยู่ และเกมอำนาจของสีจิ้นผิง ก็เดิมพันด้วยชีวิตจริง ๆ
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่รายการเราอยากนำเสนอ ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณอาจไม่เคยรู้
คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะ คิดว่านาทีชีวิตของสีจิ้นผิงเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่ข้ออ้างในการกำจัดคู่แข่ง คอมเมนต์มาคุยกันได้ด้านล่างเลยนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่ารอบโลกในตอนต่อไปครับ